In the morning light, I rise with the dew. The birds are singing, the sky is blue. Out to my garden, I walk with a smile. Among rows of berries, I stay for a while. Red currants glisten like jewels in the sun. Strawberries sweet, the season's begun. Tomatoes in time, peas in a row. In this little heaven, my heart starts to glow. This is my garden, this is my song. Where I belong, where I've been strong. With dirt on my hands and love in the air, I find my joy just being there. No riches I need, no gold to bring. This simple life means everything. I share what I grow with neighbors and friends. Their kindness and laughter, it never ends. We talk by the gate, we smile and we trade.
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะได้เวลาเก็บลูก redcurrant แล้วนะคะ แดงเต็มต้นเลยพี่น้อง ว่าจะเก็บวันไหนก็ไม่ได้เก็บสักทีดูสิลูกเขา สุกฉ่ำมากสุกแบบ สุกจนใสเห็นเมล็ดเลยนะคะเนี่ยมองเห็นเมล็ดเลยดูสิโอ้โหแบบ สุดยอดเลยนี่ยายตุ๋ยมาเอาไอ้นี่ออกนะคะมาเอาตะข่ายออก เอาตะข่ายเอา ไอ้นี่ออกให้มัน ว่าจะมาเก็บเนี่ย อือหือดกมากๆพี่น้องจ๋าเพิ่งจะเห็นเนี่ยเพิ่งจะเห็นข้างล่างนะคะเพราะว่ายายตุ๋ยคลุมเอาไว้เนี่ย ดูสิ ลูกเขาฉ่ำมากเลยพี่น้องดู โอ้โหนี่ ฉ่ำฉ่ำฉ่ำนี่ยายตุ๋ย เนี่ยยายตุ๋ยว่าจะเก็บแล้วก็ เอ่อจะให้เอาไปฝากเพื่อนด้วย เพื่อนสามคนเอาไปฝากคนละกล่องเนี่ยเตรียมกล่องมา เตรียมกล่องมาด้วยยายตุ๋ยจะใส่เก็บแล้วก็ใส่กล่องเลย แล้วก็จะเอาไปให้เพื่อน แล้วก็ตัวเองก็จะเก็บเอาไว้กินบ้างเนาะ เดี๋ยวจะเก็บเลยนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะเก็บเลยนะคะ อืม เนี่ยที่มันเก็บไม่ทันเนี่ย เก็บไม่ทันแล้วมันก็เหี่ยว ต้องมาเก็บแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่า ถ้าแดดร้อน มันถ้า ถ้าสายแล้วแดดมันจะร้อน วันนี้แดดร้อนจัดนะพี่น้อง ยายตุ๋ยเก็บเอาไอ้เนี่ย เก็บเอ่อราสเบอร์รี่ เก็บราสเบอร์รี่แล้วก็ logan berry น่ะเอาไป เอาไปตากแดดนะพี่น้องจ้ะ จะลองตากแดดดูซิว่ามันจะนั่นหรือเปล่า ถ้ามันไม่แห้งดีตุ๋ยก็จะเอาไป เอาไปอบอีกทีหนึ่ง จะทำเป็นผลไม้แห้ง เอาเป็นผลไม้แห้งแทนที่จะเอาไปแช่ตู้เย็นน่ะนะเพราะปกติแล้วยายตุ๋ยจะเอาแช่ตู้เย็นเอาไว้อะพี่น้องจ้ะ ดูสิลูกฉ่ำมาก นี่เดี๋ยวเอาพวงนี้ให้ดู ที่มันฉ่ำๆ ฉ่ำมาก เมื่อคืนนี้ยายตุ๋ยมาเก็บไอ้เนี่ยมาเก็บราสเบอร์รี่ มาเก็บตอนกลางคืนนะเพราะว่า ตอนกลางคืนก็คือประมาณสองทุ่มเนาะ สองทุ่มนี้ยังสองทุ่มนี้มันก็ยังมีแดดอยู่พี่น้องจ๋า มาเก็บตอนกลางวันไม่ไหว ร้อนสุดยอดเลย ช่วงนี้ประเทศอังกฤษน่ะร้อนมากเลยพี่น้อง เนี่ยเวลา เก็บแล้วยายตุ๋ยก็จะเอาไป เด็ดเด็ดเป็นเด็ดเป็นลูกเป็นลูกแล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซเอาไว้ ของปีที่แล้วนี่ยังกินไม่หมด ปีนี้ยายตุ๋ยก็เลย นี่แหละ โทรไปถามเพื่อนบอกว่าอยากได้ redcurrant หรือเปล่าเขายายตุ๋ยก็เลยจะเก็บไปฝากเขา เยอะนะพี่น้อง ยายตุ๋ยมาเก็บลูกดิบของเขาไปตำ อร่อยมาก เนี่ยขนาดเอาลูกดิบไปกินเยอะแล้วนะเนี่ยยังยังเหลือเยอะเลย
In the morning light, I rise with the dew. The birds are singing, the sky is blue. Out to my garden, I walk with a smile. Among rows of berries, I stay for a while. Red currants glisten like jewels in the sun. Strawberry sweet, the season's begun. Tomatoes and thyme, peas in a row. In this little heaven, my heart starts to glow. This is my garden, this is my song, where I belong, where I feel strong. With dirt on my hands and love in the air, I find all my joy just being there. No riches I need, no gold to bring. This simple life means everything. I share what I grow with neighbors and friends. Their kindness and laughter, it never ends. We talk by the gate, we smile and we trade. A bundle of greens for a pie someone made. I care for my love, I care for the land. Nature and I walk hand in hand. Though I came far from a place called home, this garden has shown I'm never alone.
กิ่งนี้ หนักลูก
This is my garden, this is my song, where I belong, where I feel strong. With dirt on my hands and love in the air, I find all my joy just being there. No riches I need, no gold to bring. This simple life means everything. The blackbirds call, the robins reply. Soft wind is brushing the lavender high. Each morning I rise with a thankful heart, for here in this garden I've made a new start. This is my garden, this is my grace, a life full of peace in this quiet place, with love in the soil and hope in the rain. I do it all over again. No riches I need, no crown, no ring. This simple life means everything. It's everything. It's everything.
ยายตุ๋ยไปเก็บจากด้านในออกมาพี่น้อง เก็บจากข้างในออกมาก่อน เสียงนกเสียงกา เป็นธรรมชาติดีนะ อบ โอ้โหพี่น้องดูกิ่งนี้ กิ่งนี้เยอะมาก
In a town called Cambridge, where the fields are green, lives a lady named Choe with a heart so serene. She tends to her garden from dusk till dawn, growing fruits and flowers. Oh, she carries on. She's got a green thumb, she's got love to share. She waters all the roses with tender care. From carrots to tomatoes, she grows it all. Her garden's her heaven, where she stands tall. Oh, Choe's living the simple life, singing songs to her husband, dancing in the moonlight. She's got dirt on her hands and love in her heart. A lady in Cambridge, where life's a work of art.
เต็มถาดเลย
In the morning light, I rise with the dew. The birds are singing, the sky is blue. Out to my garden, I walk with a smile. Among rows of berries, I stay for a while.
เต็มอีกแล้วตะกร้าหนึ่ง
Red currants glisten like jewels in the sun.
ยังเก็บไม่เสร็จนะคะพี่น้องคะ
Seasons begun.
ตะกร้ายายตุ๋ยเต็มหมดทุกอันแล้ว เดี๋ยวไปเอาตะกร้าอีกสักใบหนึ่งนะคะ มาเก็บเพราะว่ายังเหลืออีกเยอะมาก แบตยายตุ๋ยก็จะหมดพอดี เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
Dirt on my hands and love in the air. I find my joy just be.